Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการรถยนต์นะครับ โดยวันนี้นะผมจะมาพูดถึงข้อมูลของ Neta V นะครับ หรือ Neta Aya นะครับ เวอร์ชันปรับโฉมของ Neta V นะครับ ที่เตรียมจะเปิดตัวในเดือนสิงหาคมนี้ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของรถยนต์รุ่นนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป Neta นะครับเตรียมกระตุ้นตลาดอีกครั้ง ด้วยการปรับโฉมของรถขุมพลังไฟฟ้าล้วนสำหรับคนเมือง อย่าง Neta V ที่ไม่เน้นสเปคหรูหราแต่เน้นราคาที่จับต้องได้ง่าย ซึ่งกำลังมียอดขายไปได้สวยทั้งในประเทศจีนและในประเทศไทย แต่ด้วยตลาดของรถกลุ่มนี้นะฮะที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งหน้าใหม่ที่ทยอยเปิดตัวกันอย่างต่อเนื่องในประเทศจีน จึงทำให้ทางค่ายต้องรีบปรับโฉมรูปลักษณ์เพื่อให้ทันต่อการแข่งขันที่มากขึ้น โดยเฉพาะคู่ต่อสู้สำคัญอย่าง BYD Seagull และ Wuling Bingo นะฮะ ทั้งนี้นะครับงานวิศวกรรมพื้นฐานยังคงใช้ HPC Platform เหมือนรุ่นปัจจุบันนับตั้งแต่เปิดตัวเมื่อปี 2020 ซึ่งมีราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ 3.5 แสนถึง 4.9 แสนบาทนะครับ อีกทั้งรายละเอียดทางด้านเทคนิคนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า ที่เดิมนะครับมีให้เลือกทั้งหมด3ระดับความแรง ได้แก่ 54 แรงม้า 75 แรงม้า และ 95 แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ 3 ความจุนะครับ ได้แก่ 31.5 กิโลวัตต์แบบ LFP 31 กิโลวัตต์อาวแบบ NMC และ 31 กิโลวัตต์อาวแบบ NMC ตามลำดับให้ระยะทางวิ่งสูงสุดต่อหนึ่งรอบการชาร์จอยู่ที่ 301 กิโลเมตรของทั้ง 2 แบบแรก และ 401 กิโลเมตร ของแบตเตอรี่ความจุสูงสุดตามมาตรฐาน NEDC โดยรุ่นปรับโฉม Neta Aya จะถูกยุบเหลือเพียง 2 ระดับความแรงได้แก่ มอเตอร์เดี่ยว 54 แรงม้า และ 95 แรงม้าตามลำดับนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกยังคงมีความน่ารักเหมือนเดิมนะครับ ในสัดส่วนของรถ 5 ประตู ตัวถังสั้น เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองเช่นเดิม ด้านหน้าได้มีการปรับเปลี่ยนงานออกแบบกันชน รวมไปถึงกระจังหน้าแบบทึบ ที่มีความสดใสมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ยังมีการตกแต่งด้วยรายละเอียดเล็กน้อย ที่เป็นรูปสามเหลี่ยม สร้างลวดลายเพิ่มความหรูหรามากกว่ารุ่นปัจจุบัน ในขณะที่ด้านข้างยังคงติดตั้งช่องชาร์จไฟ ที่บริเวณซุ้มล้อด้านหน้าเหมือนรุ่นปัจจุบัน รวมไปถึงเสาหลังคาด้านหลัง ที่ทำสีดำเสริมภาพลักษณ์ในรูปแบบ floating roof จุดเปลี่ยนสำคัญนะครับอยู่ที่งานออกแบบฝากระโปรงท้าย ที่มีการปรับให้ดูมิติใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิม มาพร้อมกับไฟท้ายชุดใหม่เพิ่มความหรูหรา รวมไปถึงสปอยเลอร์ขนาดเล็กเสริมมาดสปอร์ต ทั้งนี้นะฮะยังมาพร้อมกับล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 16 นิ้วรัดด้วยยางขนาด 18555 R16 อีกด้วยนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับของ Neta Aya นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันปรับโฉมของ Neta V นะครับหรือเรียกง่ายว่าเป็น Minor Change นั่นเองนะฮะสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารรถยนต์กันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย